สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่กับผมชนะ ShockSuptar อยู่กันในเกม Blue Archive ครับ วันนี้มีอัปเดตตัวละคร บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรจำเป็นมากๆเข้ามาสู่เกมนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู วันนี้มีเข้ามาถึง สอง ตัวด้วยกันนะคุณผู้ชม ขอเริ่มที่ตัวแรกครับ โคฮารุ ตัวนี้ Exclusive สุดๆ จะยังไงเดี๋ยวขอพาไปดู skill กัน เราจะเห็นว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละคร striker ถูกไหม แต่หลักๆแล้วกิมมิคเขาเป็น skill heal ทั้งนั้นเลย เออ นี่เข้าสู่ยุคที่เรามี striker ที่เป็นตัว heal แล้วอาจจะช่วยประหยัด สล็อตตัวละครในการออก skill ได้ โดยที่ตัวละครอ่า special เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีตัว heal แล้ว ถ้ามีน้องโคฮารุเนาะ ส่วนการใช้งานจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ไปทีสกิทีละ skill เลยแล้วกัน เดี๋ยวขอเริ่มจาก skill อี เอ็กซ์ กันก่อนเนาะ skill อี เอ็กซ์ ครับ ฟื้นฟู เอช พี หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้ฝ่ายเราในรัศมีครับ แล้วก็ในวงนั้นอาจจะสร้างความเสียหายได้ด้วย ความเสียหายจะเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลเวลแรกนะ แล้วก็เลเวลสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูจากไอคอน skill แล้วเป็น skill วงกว้างแน่นอนครับ อันนี้นี่มีประโยชน์ แล้วก็ที่สำคัญคือมันใช้ cost แค่ สาม เองคุณผู้ชม แน่นอนว่าด่านพวก พี วี อี อะไรพวกเนี้ยโคฮารุดูแล้วค่อนข้างที่จะจำเป็น ใช้ cost สาม heal หมู่ ถือว่าใช้ได้ ต่อไป skill พื้นฐานครับ heal เรื่อยๆ ทุก ยี่สิบ วิ อ่า ฟื้นฟู เอช พี แปดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ให้ฝ่ายเราที่มี เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้เนี่ยคือจะไม่นับตัวเองนะ พอเลเวลสูงสุดความแรง heal จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน skill ติดตัวเพิ่มค่าโจมตีครับ เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็น passive ธรรมดาเนาะ ต่อไป skill รองครับ เพิ่มค่ารักษา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก สามสิบ วินาทีเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วิ เท่ากับว่ามันจะมี gap ความห่างอยู่ที่ สิบ วิที่จะไม่ได้ heal skill เนี้ยทำให้เพิ่มค่ารักษาขึ้นได้ ส่วนสูงสุดจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ใช้ได้นะ ใช้ได้เลย ดูแล้วโคฮารุ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งครับ ที่จำเป็นเวลาเจอ World Boss แต่เนื่องจากน้องเป็น striker สีแดงเนาะ เก็บไว้เจอพวกบอสสีแดงแล้วกัน ดูแล้วน่าใช้งานมากๆ เป็นตัวจำเป็น อย่างที่ผมบอกครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกัน เป็นตัว striker พร้อม heal ทำให้ตัวละครฝั่ง special เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีตัว heal แล้ว โคฮารุสามารถแทนได้ heal หมู่กว้างมากๆ แล้วก็มี passive ในการเพิ่ม damage ก็อาจจะไม่ได้หวังเกี่ยวกับเรื่อง damage ของเขาเท่าไหร่ หลักๆแล้วอ่ะให้เขาคอย heal spam heal ฝั่งเราไปได้เรื่อยๆเลย สกิล อี เอ็กซ์ คือดีอย่างครับ คือ heal ทุกตัว แต่ว่าสกิลอ่าสกิลพื้นฐานเนี่ยอาจจะไม่ได้รวมตนเองเนาะ ถ้า เอช พี น้อย ฉะนั้นต้องคอยเอา ulti เนี่ยเลี้ยงไว้ ยังดีที่เป็น cost สามนะ ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับโคฮารุ ประมาณนี้ stat หลักๆของแกก็ค่า heal แน่นอนเยอะอยู่แล้ว damage ไม่ได้เยอะมาก เอช พี ก็ ประมาณนึงไม่ถึงกับล้นเท่าไหร่ นอกนั้นก็ปกติ ประมาณนี้ครับสำหรับโคฮารุ ถ้ามีเพชรนี่ผมจะเปิดแล้วนะ แต่ <laughs> ขออภัยวันนี้คงไม่ได้เปิดกาชาแน่นอนเพราะเพชรไม่พอครับ <laughs> มาเรามาดูตัวต่อไปครับ ฮิฟูมิ เป็นตัวละครสามดาวทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวไปดู skill กันครับ ฮิฟูมิก็เป็น striker เป็นสีเหลืองนะ ขอเริ่มที่ skill อี เอ็กซ์ ละกัน เรียกตุ๊กตาเพโรโรครับ อันนี้ก็เป็นชื่อตุ๊กตาที่ skill น้องเขาจะเรียกออกมานะ skill วงกว้างอีกแล้ว พอเรียกมาปุ๊บจะมีความเสียหายในรัศมีเนี่ย สองร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลเวลเต็มความเสียหายจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไม่พอครับ ตุ๊กตาตัวนี้มี buff ยั่วยุด้วย สามจุดสี่ วิในเลเวลแรก พอเลเวลสูงสุดก็เป็น สามจุดเก้า ก็ไม่ถึง สี่ วินะ อาจจะไม่ได้เพิ่มมาเยอะเท่าไหร่นะคุณผู้ชม แล้วก็ไอ้ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้อัพเลเวล skill เนี่ย จะมี เอช พี หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ฮิฟูมิ แน่นอนว่าเราอาจจะต้องอัปเกรดพวกอุปกรณ์สวมใส่ให้ฮิฟูมิเยอะหน่อย ถ้าเราจะหวังการยั่วยุของเพโรโรที่เป็นตุ๊กตาของน้องเขาเนาะ ถึงอัพเต็มยังไงเลือดก็เท่าเดิมครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นมันจะโกงเกินไปครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนมีตัวละครห้าตัวฝั่งเราอ่ะ อันนั้นก็อาจจะเกินไป แต่ข้อดีคือเขามียั่วยุแล้วก็ถึกด้วย บวกกับตอนลงมาทำความเสียหายได้ อาจจะไม่เยอะมากนะ เท่า ulti ตัวอื่นๆเนาะ แต่ก็ยังดีกว่าลงแล้วไม่มีอะไรเลย เพราะว่ามันใช้ cost ตั้งห้าเนี่ย ประมาณนี้สำหรับสกิล อี เอ็กซ์ ครับ สกิลพื้นฐานฮะ ทำ damage สองร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมายทุก สามสิบห้า วินาที พร้อมกับ debuff ลดความแม่นยำ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สามสิบ วิครับ โอ้โห พออัพเต็ม ความเสียหาย เท่าเดิม ลดความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาเท่าเดิมครับ จะมี gap ลดความแม่นยำอยู่ ห้า วิ คราวเนี้ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไม่ได้การันตีมาก แต่ก็ถ้าเทียบกับการที่มีเพโรโรเป็นตัวยั่วยุแล้วทำให้ยื้อเวลาทีมไปได้อีกพอสมควรเหมือนกัน ก็ประมาณนี้การใช้งานของสกิล อี เอ็กซ์ เนาะ กับสกิลพื้นฐานมันมันดูไปด้วยกันได้อยู่ สอง สกิลนี้ ต่อไปสกิลติดตัวครับ เพิ่ม เอช พี สูงสุด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเต็มจะเพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อไปสกิลรองครับในเลเวลแรก เมื่อใช้สกิล อี เอ็กซ์ จะเพิ่มค่าฟื้นฟู cost เก้าร้อยแปดสิบ เป็นระยะเวลา ห้า วิ ก็อัตราการรีก็จะเร็วขึ้น ส่วนพออัพเต็มปุ๊บจะเป็น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด หน่วย หูเด้งมา สอง เท่าเลยนะ ถือว่าใช้ได้ ดูแล้วหลักๆแล้ว เอช พี เยอะแน่นอน แต่ส่วนตัวของฮิฟูมิเองอะไม่ได้มีความถึกมากเท่าไหร่ ตัวฮิฟูมิเองไม่ได้ถึกมากเท่าไหร่ แต่ว่าไอเพโรโลเนี่ยถึก <laughs> ไอเพโรโลถึก skill เขาอะใช้ได้ แต่ถ้าสมมติเพโรโลตายปุ๊บ เราอาจจะมาหวังจาก skill พื้นฐานก็ได้ ลดความแม่นยำให้มันโดนโจมตีน้อยลงก็ ไหนๆก็เลือดเยอะอยู่แล้ว โดนโจมตีน้อยลง อาจจะทำให้ยืนนานขึ้น ก็ประมาณนี้ระยะการยืนของเขาเนี่ยอยู่ตรงกลางด้วย ไม่ได้อยู่หน้าสุด ฉะนั้นอาจจะต้องมีตัวแท้งเพิ่มอีกหนึ่งตัว เพื่อประสิทธิภาพในการเล่น ตัวหน้าสุดคราวนี้คุณอาจจะไม่ต้องใส่เป็นตัวเป็นตัวแท้งก็ได้แล้ว เพราะว่ามีเพโรโลเนาะจาก skill นี้ อาจจะปรับเป็น อ่า ตัว ตัวที่มันมี buff เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอพาไปดูแล้วกัน พอดีผม
ここでは先生がスケジュールを決められます。
ผม จำชื่อไม่ได้ ขอสารภาพ <laughs> อาจจะใช้เป็นนี่เซริกะ เออเนี่ยอาจจะเป็นเซริกะยืนหน้าก็ได้ หรือว่าจะเป็น อ่ายูกะก็ได้ ยูกะเอาจริงๆ ส่วนตัวแล้วเขาไม่ได้ถึกมาก แต่เพราะเขาอยู่รอดเพราะว่า skill barrier ของเขาเนี่ยแหละ เออ ก็พอเล่นด้วยกันได้อยู่ ส่วนตัวแล้วเขาเป็นได้ทั้ง damage แล้วก็คอยยืนหน้า แต่ถ้าดีๆเลยจะเน้น damage ไปเลยอาจจะเป็นเซริกะก็ได้ครับ เป็นตัวตีแต่ว่ายืน อ่าออกจะล้ำๆมาหน่อย ไม่ได้อยู่หน้าสุดระยะกลางเหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณใส่ฮิฟูมิ ใช่ป่าวะ <laughs> อ่าใช่ ถ้าคุณใส่ฮิฟูมิมา ตัวหน้าสุดคุณจะเป็นตัว damage ก็ได้ stat หลักๆเขานี่ เอช พี เยอะ ใช้ได้ ก็นั่นแหละฮะ น้องอาจจะคอยยืนเป็น tank sup ทีมได้ในระยะเวลาหนึ่ง แต่ส่วนตัวเขาเราไม่ได้ถึกมาก อันนี้ต้องต้องระวังเหมือนกัน มา ขออนุญาตกลับมาที่โคฮารุอีกทีนึงครับ ผมมองแล้วลำดับในการอัปเกรด skill ของเขาแล้วอ่ะ ถ้าคุณยังไม่มี ถ้าคุณยังไม่มีของในการอัพ skill อี เอ็กซ์ เป็นขั้นแรกอ่ะ ขั้นแรกคุณอาจจะไล่อัพพวก skill รองกับ skill พื้นฐาน พอได้ พอได้อยู่เหมือนกัน ในกรณีที่ของไม่พอนะ แต่ถ้าคุณมีของผมแนะนำให้ไปลง อี เอ็กซ์ สักสามก่อน แล้วค่อยหันกลับมาอัพไอ้พื้นฐานกับ skill รอง เพราะดูแล้วมันต้องใช้ควบคู่กันพอสมควรครับ เพื่อให้ heal แบบ ไม่ได้มี skill ใด skill หนึ่งออกไป heal น้อยๆให้มันเปล่าประโยชน์อ่ะ คุณอาจจะต้องอัพ อี เอ็กซ์ ด้วย แล้วก็ skill พื้นฐานกับ skill รองด้วย ส่วนติดตัวผมมองแล้วไม่ได้เน้นมากนะ ไม่ได้เน้นมากก็ประมาณนี้ ต่อมาการอัพ skill ของฮิฟูมิครับ หลักๆแล้วคือ อี เอ็กซ์ แน่นอน ล้วนๆเลย ลองลงมาผมให้เป็น skill ติดตัวนะ skill รองผมดูแล้วอาอาจจะไม่ได้หวังมาก อาจจะอัพไว้สักสี่ก็ได้ แล้วค่อยไปลงที่เหลือให้มันเต็ม พอที่เหลือเต็มแล้วค่อยหันกลับมาอัพ skill รอง ส่วนพื้นฐานผมก็อาจจะแปะไว้สักห้าแล้วกันครับ สี่ ห้า ประมาณนี้คิดว่าได้อยู่ แต่แน่นอนติดตัวกับ อี เอ็กซ์ ควรจะเต็มให้ให้เร็วที่สุดในการเล่นฮิฟูมิ ก็ประมาณนี้สำหรับสองตัวที่เข้ามาใหม่ผมมองว่าโคฮารุจำเป็นกว่านะ แต่ว่าฮิฟูมิอ่ะมันจะมาทำให้การเล่นของคุณมีความหลากหลายมากขึ้น เท่านั้นเองในการจัดทีม ประมาณนี้ครับสำหรับสองตัวละครที่เข้ามาใหม่ แล้วก็อัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือบอสรอบนี้ เป็นสีเหลืองอ่า
キボトスで行われる
ผมคิดว่าทีมสีเหลืองหลายๆคนน่ะน่าจะพร้อมกันอยู่แล้ว
様々な事件の
ฉะนั้น
シャーレに担当してほしいの。
ไม่น่ามีปัญหาในการเล่นสำหรับใครที่ไม่สามารถเล่น hardcore ได้ เอาจริงแค่ very hard ทุกวันของรางวัลคุณก็จะได้ครบแล้วแหละ อันนี้ไม่ไม่ต้องเป็นห่วง Extreme นี่ยากยาก โคตรยาก very hard very hard ก็พอนะครับ เอาจริงถ้าไม่ได้ซีเรียสมากนะ แต่ hardcore คุณก็อาจจะเก็บของรางวัลตรงนี้ได้ไวกว่าชาวบ้านเขา ของรางวัลเป็นยังไงบ้างเอ่ย ตึ๊บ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 อ่ะไม่ต่างจากเดิมมากก็เป็นของไว้อัปเกรดพวกสกง skill มีเพชรประมาณนี้ ไม่ได้ต่างจากเดิมที่ผ่านๆมาเท่าไหร่ แต่ก็จำเป็นทั้งนั้นครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เปิดกาชาให้คุณผู้ชมดู แต่ว่าข้อมูลที่เตรียมมาวันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยแหละสำหรับวันนี้สุดท้ายแล้วผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปเกมอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะ ShockSuptar ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะ จะยังทำอัปเดตเกมหลักๆที่ช่องผมทำอยู่นี่แหละ แต่ส่วนจะมีเกมอะไรอัปเดตน่าสนใจเดี๋ยวไว้มาว่ากันละกัน เดี๋ยวไว้มาแนะนำเล่นด้วยกันเหมือนเดิม ส่วนไลฟ์สดยังไงก็มีช่วงไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกัน <laughs> โอเควันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาจนจบนะครับ ผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ShockSuptar ด้วย เดี๋ยวไว้เจอใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย